การบริการที่นี่ นอกจากช่วยตัวเองแล้ว การสั่งก็ค่อนข้างจะสับสนสำหรับเรานะครับ แต่ที่นี่คนที่เคยมากินคงไม่สับสนคือ สั่งอาหารหวานของหวานเนี่ยเขาจะใส่กล่องให้เรียบร้อย เราบอกเรากินที่นี่เขาก็บอกให้ใส่กล่อง แต่อาหารคาวเนี่ยเขาจะจัดต่างหาก แล้วพอเสร็จปั๊บก็ให้มายืนคอย ยืนคอยแล้วก็จ่ายตังค์ จ่ายตังค์เดี๋ยว โชว์หน่อยสิครับ โชว์นั่นหน่อยสิครับ นี่ครับอ่า นี่เขาให้ให้ ให้ป้ายประจำโต๊ะแล้ว เอาละครับแล้วถึงจะจ่ายสตังค์ พอจ่ายสตังค์เสร็จแล้วค่อยไปนั่งคอยแล้วเขาจะไปเสิร์ฟ
So you're gonna put this in the middle of your table and they're gonna bring your sandwiches and your coffee, okay?
เขาว่ายังไงนะครับ
เขาเดี๋ยวเขาจะแจกเไปเอาไอ้เค้กอันหนึ่ง
แล้วเราไปอ่ะเราไปสั่งของหวานหน่อยเนาะ สั่งของคาวก่อนครับเข้าแถวแล้วยังต้องไปเข้าคิวของหวานอีก ขายคนละส่วนกันครับ เค้กที่เด็ดเด็ดอยู่ทางนี้ครับ นี่ต้องเข้าคิว แต่เมื่อกี้ เค้กที่เราสั่งนี่กระจุกกระจิกนะฮะ
ได้ เอาไอ้ตัวนู้นเลยไง
เอาเลยครับอะไรที่อร่อย ผมก็ไม่รู้อะไรอร่อยนะครับแต่วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา กินอาหารอร่อยของร้านปอโต้ ท่านจะเห็นนะครับว่า ด้านหลักของเขาคือทำเค้กขาย จุดแรกของเขานะครับ
ก่อนที่จะ
เฉพาะ เฉพาะตู้เค้กนี่ยาวเย้ยเลยครับ แล้วยังมี backup อีกนะมีสำรองอีกเธอจะเห็นนะครับที่ตู้ใส่นั่นน่ะเป็นเค้กหมด
เอาไอ้ตัวนี้ดีกว่า
เอาไหนอร่อยครับพี่
ตัวนี้ไอ้ตัวแดงไอ้ไอ้ไอ้แดง
โอ้เอา ยกทั้งกล่องเลยเหรอ
เอาทั้งอันใช่ไหม
ไม่รู้สิ
หรือยาวตัวเล็กนี่ ตัวเล็ก
ถ้าเราจะกินไม่หมดสิครับเค้กเนี่ย
เอาตัวเล็กเนี่ย
เอาเป็นชิ้นเนาะ
เอานี่ตัวเล็กเนี่ยไอ้ก้านยาวนะ
เออเออตัวเล็กเอาครับเอาเอาเอา ต้องต้องแยกมาสั่งต้องเข้าคิวที่สองครับ <laughs> นะเข้าคิวอาหารคาวแล้วมาเข้าคิวอาหารหวานอีก แล้วดูสิครับขนมนี่ขายโอ้โห นี่สำหรับอาหารผู้ลี้ภัยเนี่ยเนี่ย จากจากผู้ผู้ลี้ภัยจากจากเอ่อ
จาก มาตั้งหลัก มาตั้งตัวอเมริกาได้
มาตั้งตัวที่อเมริกาลี้ภัยจากคิวบา
คิวบา
มาตั้งตัวที่อเมริกา
อ่า
สี่สิบกว่าปีเนาะ
ไม่ไม่ไม่
ห้าสิบกว่าปี
ไม่ดีกว่านั้นนี่หนึ่งเก้าสี่เท่าไหร่อ่ะ
นะ โอ้
หนึ่ง
ครับผม
หนึ่งเก้าสี่เท่าไหร่
ครับ ก็สี่สิบห้าสิบปีนะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นระดับเศรษฐีเลยเนี่ยนะรุ่นลูกแล้วนะ
มาเพราะตอนนี้เปิดสาขาหลายสาขาละ
หลายสาขานะ อ่าแล้วพี่ต้องเล็งก่อนที่ว่าจะเอาอะไรบ้าง
อ่าผมเอานี่แล้วไอ้ถาดมันเล็กพอ
เอาเค้กสัก อ่าเอา
อันเดียวพออันเดียวพอ
ไอ้อันเดียวเนี่ยมันไม่ได้ไม่อย่างนี้ทุกทีเลยคุณพี่นิโคลัสเนี่ยครับ
เหรอ
พามากินแต่อะไรประหยัดทุกที มาเรามากันหลายคน ไอ้ตอนที่มากันสามคนก็สั่งได้น้อยเนี่ย
เอางั้นงั้น ไม่ละเดี๋ยวงั้นก็เอาไอ้กลมนั่นเลยอีกอันเดียว
โอ้ยมันมันไม่ได้มันก็ได้ลิ้มรสอันเดียวสิ
เหรอเอาหลายอย่างอะไร
ต้องเอาลิ้มรสหลายอย่างหน่อยเค้กหลายอย่างหน่อยนะครับ
โอเค
วันนี้ที่มากันกินกันหลายคนก็เพื่อที่ว่าจะได้ให้เพื่อนท่านผู้ชมนี่ได้ชม รสชาติหลายๆอย่าง
หลายหลายรสชาติ
นะครับ และไอ้เหลืองๆนี่มันอะไรครับเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้ไอ้มะม่วงมะม่วง
เอาเอาสักหน่อยนะ
อะไร
เออเอาอย่างละชิ้นละอย่างละชิ้น
โอเค
นะ มะม่วงชิ้นหนึ่งเค้กแบบนั้นชิ้นหนึ่งเนาะนะ
ถ้าอย่างนั้นจะแพงนะอาจารย์ผมเอายกชิ้นน่ะมันถูกกว่า
มันมันมันกินได้น้อยสิ
อ่า ไม่ไม่เราก็เอาไอ้ชิ้นนี้อันแล้วเดี๋ยวอันอีกอีกอันอะไรเงี้ย
เออ อย่างละชิ้นอย่างละชิ้นนะ
สี่เหรียญแล้วนะชิ้นนิดเดียว
ไม่เป็นไรครับแม่วันนี้เราก็มาชิมกันแล้ว นี่ มะม่วงนี่สามเหรียญหกสิบเก้าไม่ถูกนะ
เออไม่ถูก
อันนี้เท่าไหร่สามเหรียญแปดสิบเก้า
ไม่ไม่ถ้ามันมีชิ้นใหญ่ของมัน
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่นโปเลียนนโปเลียนเค้ก
นโปเลียนอันหนึ่งแล้วอันนี้อันหนึ่งเนี่ยนี่ข้างล่างเนี่ย
Yeah,
yeah
take order or what?
โอ้
Oh,
sorry
can I have
โอ้โอ้โอ้
one here? The bottom.
อย่าเอาชิ้นใหญ่พี่เอาชิ้นเล็กๆอย่างนี้
นี่นี่
นี่อย่างนี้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 
นี่เก้าเหรียญนี่บัลเลอร์
เอาเลยเอาเลยไม่มันอืมกู
And three or here? Yeah.
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่นี่
pumpkin
ความกิน
อ่า pumpkin นี่ก็คือฟักทอง
อ่าฮะ
ครับ
โอเคเอามะม่วงเอาอ่ะ
และอันนี้อะไร แครอทเอามะม่วงด้วย
Two two mango อ่า that's it. Yeah.
คงสั่งหมดไปกินคงไม่ไหวอะครับ
ฮะ Three two mango one loaf. That's it.
Call me. They're gonna call us.
โอเค สั่งเสร็จแล้วยังมายังจัดให้ไม่ได้ครับต้องไปยืนคอยอีกแล้ว ต้องไปยืนคอยอีก สั่งเสร็จแล้วต้องมายืนคอย
<laughs>
ยังจัดเราดูเหมือนว่าหยิบง่ายๆนะพี่นะ หยิบให้กันเลยก็ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องให้มายืนคอยแล้วค่อยรับแล้วจะจำได้หรือระหว่างลูกค้าคนไหนอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวมันเรียกเนี่ยเราบอก
แล้วมันจะรู้ได้ไงเวลาเราเราเป็นคนสั่งอ่ะ
ก็มันก็เรียกว่าเราเค้กอะไร
เหรอ
เรามีเราออเดอร์อะไรบ้างสามอย่างของเราออเดอร์สามอย่าง
อ๋อ ตกลงมายืนคอยนี่ก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้หลักฐานอะไรไว้เลยนะ
ใช่ครับ แต่แซนด์วิชอะแซนด์วิชให้ป้ายไว้
ไม่ได้ให้หลักฐานเลย เออแต่ไอ้ขนมหวานนี่ไม่มีให้เลย
เรียกร้องได้ ไม่มีให้
ไม่ให้อย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงเป็นของเรา
ก็นั่นเดี๋ยวมันก็เราก็ต้องเช็คว่าเราออเดอร์อะไรต้องจำออเดอร์เราด้วยว่าเราออเดอร์อะไร ถึงจะหยิบถูกหยิบผิดไหมเดี๋ยวหยิบผิด
ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามันจะเรียกถูก <laughs> จะสับสนหรือเปล่าเนาะ ครับผม นี่นี่ก็ยืนคอยทั้งนั้นนะครับเนี่ยนี่หลังจากสั่งแล้วนะ
เอ่อคอยคอยคอย pick up
นอกจากเข้าคิวแล้วเนี่ย
ครับ
เข้าคิวแล้ว
อ่า
มาสั่งแล้วยังต้องมายืนคอยอีกโอ
คอยคอย้รับออเดอร์อีกคอย หยิบออเดอร์ของเราที่เราสั่งไม่ต้องจำว่าเราสั่งอะไรไว้
นะครับ หลายรอบนะหลายรอบนะ
หลายตลบหลายตลบ
หลายตลบ จริงๆเนี่ยอยากจะสั่งให้มันเยอะแยะแต่กลัวกินไม่หมด
ใช่ ใช่ ก็สั่งที่ของแปลกๆที่ยังไม่เคยไม่ได้ยังไม่เคยชิมอ่ะอืม
ที่เอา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 ลองดูครับลองดู แล้วมันให้ใบเสร็จมาเมื่อกี้เมื่อกี้รูดบัตรแล้ว
ไม่มีใบเสร็จไม่มีใบเสร็จเดี๋ยวจะมาคิดที่แคชเชียร์
อ้าวเหรอ
ที่เราสั่งไว้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเขาแคชเชียร์เขา
อ๋อเขาจะอ๋อตอนที่มารับของเนี่ย
รับของก็ก็เก็บเงิน
เขาจะให้ใบเสร็จที
ก็ถึงจะเก็บเงินกัน ถึงจะ
อ๋อแล้วเมื่อกี้นี้เห็นเอาเอาบัตรไปไปทาบแล้วอ่ะ
ทาบร้านเราทาบร้านอาหารนู่นไงอาหารแซนด์วิช
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยเอาบัตรไปทาบแล้วยังไม่ได้เก็บตังค์อ่ะเนี่ย
ทาบอันนู้นน่ะเก็บแล้วแซนด์วิชไง
อ๋อแซนด์วิชเก็บแล้ว
แต่แต่นี่ยังของหวานนี่ยัง
แล้วก็ให้ใบเสร็จมาไหมเขาให้ใบเสร็จมาหรือเปล่า
เขา ไม่ไม่ทางทงเขาคงให้แล้วใบเสร็จทางนู้นน่ะ
โอเคครับเอาไม่รู้ไม่รู้มามั่วกันอย่างเงี้ย หรือว่ากินมั่วนะ
<laughs> กินมั่วทั่ว
วันนี้ไม่ใช่
ยู เอส เอ
เป็นการกินมั่วทั่ว ยู เอส เอ ร้านนี้ร้านนี้ผมว่า
มันใหญ่
อร่อยหรือเปล่ายังไม่รู้
แต่อร่อยแน่อาจารย์อร่อยอร่อย
แต่ว่าแต่ว่าเวลาสั่งนี่ก็มั่วแล้ว
ผมนี่ผมกินมาตั้ง จะสี่สิบปีแล้วนะร้านเนี่ยแต่ไม่ใช่ร้านนี้กินที่สาขาที่เกนเดล
เหรอ
ก็เขาเพิ่งอันนี้เพิ่งมาเปิด ประมาณสิบกว่าปีได้มั้ง
เหรอฮะ
ผมอันเก่าผมเคยกินที่เกนเดล น่าร้านแรกที่ผมกิน
ร้านร้านที่เกณฑ์ร้านที่เกณฑ์เดียวนี่คนแน่นอย่างนี้ไหมครับ
แน่นแน่นแต่เล็กกว่านี่สถานที่เล็กกว่านี่
อ๋อ
อันนี้มันเลยรู้แล้วว่าต้องคนมันเยอะมันเลยต้องหาร้านที่ใหญ่กว่าเกนเดล
แสดงว่าลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆ
เห็น มากขึ้นแล้วตอนนี้ก็จะไปเปิดที่นอทิดแล้วกำลังก่อสร้างอยู่
อ๋อที่นอนที่
ที่นอทิดจะเปิดอยู่
โอ้โห
ระหว่างนอดอบกับแทมป้าจะเปิดอีกอีกสาขาหนึ่งแล้ว
โอ้โห
อืม
สงสัยจะต้องตามไปกินรอบสองหรือเปล่าเนี่ย
อ๋ออันนั้นใกล้บ้านผมผมไม่ได้ไม่ต้องขับมาเบอร์แบงค์ผมก็ขับขึ้นขึ้นนอทิดไปเลยด้านด้าน west นู่นเลยใกล้บ้านผม
ครับ ตกลงเขาจำได้หรือเปล่าเนี่ย
ถึงจ่ายเสร็จถึงจะมีใบเสร็จมาให้
เออ
เนี่ยนี่พุทธเดียว employee มันเท่าไหร่อาจารย์เห็นไหม employee มันเยอะไหมเนี่ย เลี้ยงแถวกัน
ลูกจ้างเนี่ยนะ
อ่าลูกจ้างเต็มไปหมด
เขาบอกรายการอาหารรายการขนมข้างบนเนี่ยแต่รู้สึกว่าลูกค้าไม่ต้องอ่านเลยนะ
นะ
เป็นลูกค้าประจำ
ประจำเขารู้เขาจะต้องซื้ออะไรเขาชี้ได้เสร็จชี้ได้หมด
นี่ถือว่าเป็นการกินแบบโกลาหลเลยนะ
แต่กลัวหมดเพราะมัน
สั่งมั่ว
สั่งมั่วทั่ว ยู เอส เอ
ใช่ไหมอ้าวเขาเล่นจำคนแล้วครับนี่ โอเค จำคนจำคน พอแล้ว ใบเสร็จด้วยครับใบเสร็จด้วยครับ ช่วยดูหน่อยที่ราคาเท่าไหร่ ของหวาน
ออกมายี่สิบเจ็ดห้าสิบแปด
ยี่ ก็ไม่แพงนะ หลายเยอะแยะเลย เอาครับเดี๋ยวเราจะต้องไปนั่งกินกันเอาเชิญพี่คนรัตนำไปเลยอย่าอย่าหยิบถุงของของคนอื่นไปนะ <laughs> เนี่ยครับ ดูนะครับนี่มาขนาดกินร้านดังนะครับเนี่ย ต้องหิ้วไปกินเองแหละ เสิร์ฟเอง โอ้มาแล้วครับอาหารครับ อาหารหลายอย่างนะครับ อย่าเพิ่งทานอย่าเพิ่งทานเดี๋ยว
เช็คเช็คออเดอร์ก่อนดิ